สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะ พี่น้องแปลกใจว่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะ แปลกใจว่าค่ะมื้อนี้น้ำเชี่ยกะสิพาพี่น้อง FC ไปตามเลขเล่าของพ่อเจริญศิลป์เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ เลขเล่าค่ะ พอดีพอเพิ่นโทรมาพอดีแล้วกับพี่น้องแฟนคลับเพิ่นอยากเห็น
ครับ
น้ำเชี่ยกับพอ กับเก่ามาเชียสัมภาษณ์ค่ะ
ครับ สัมผัสครับผม
ค่ะ
บ่ได้ยินเสียงพอโดนพร้อมเนาะ ครับ
พี่น้องกินฮอดตอนที่ว่าอยู่กรุงเทพบ่ค่ะนั่งอยู่เทิงรถเนาะพากันไปตลาดแล้วก็จังค่อย อัดคลิปพอเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ ทุกๆงวดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
บรรยากาศเก่าๆครับผม
ค่ะ พี่น้องเพิ่นก็คิดฮอด คิดพ้อตอนนั้นแต่งเสื้อผ้าให้มันบ่ค่ะท่านผู้ชม
<laughs> อ๋อ หลักหน่วยเพิ่นน่ะติครับ
แต่งเสื้อผ้าให้มันแต่งตัวดีๆบอกมันไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะมื้อนี้สิ
ครับ ไปเช่าโรงแรม
พาเพิ่นถามเพิ่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมให้ไปเซาหม่องพักอยู่ประเทศลาวไปค่ะ
ครับ แม่น
เอาก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อเจริญศิลป์ลาวพัฒนางวดวันที่ 21 กรกฎาคม
ครับ
66 น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อ ที่ส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อให้พี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนนี่ล่าสุดของพ่อกับเข้าตรงๆ 78 ค่ะ
แม่นครับผม
วิ่งกับเข้า
78วิ่ง8ครับผม
ค่ะ
หลักหน่วย
ค่ะ เอาไปรับชมรับฟังกันเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
หวัดดีหวัดดีก็มาเสียน้ำเสีย
ครับ
พี่น้องคิดฮอดหลายไหมพ่อ
<laughs> ครับ
ค่ะ พี่น้องคิดฮอดหลาย
โอ้ยคิดว่า พ่อใหญ่เจริญศิลป์เนี่ย ยังไงน้อย FC เอ้ย
ครับ
บ่ได้ยินเสียงโดนเนาะ
บ่ได้ยินเสียงโดนค่ะ
แม่นครับ
อัน
เอา จัดให้ตัว
ค่ะดำหน้าแล้วไปพ่อ
จัด
เศร้ามื้อนี้ล่ะ
โอ้คือสิเมียคักเนาะค่ะ
ก็ธรรมดาเฮ็ดเวียก
ครับ
ค่ะ พี่น้องว่าอันสิซอยคาดำหน้าอยู่อันเมียนไปตั้งแต่งวดปุ่นเลยสลบพ่อ
เอาไปมื้ออื่น
ค่ะ
ครับผม
ก็เลยมาขึ้นมื้อคืนนี่บัดนี้เพิ่นกำลังเก็บกอบกู้ขึ้นน่ะนะพ่อ
แม่นเต็มเต็ม
วัน ธรรมดา
ค่ะ
ครับ
ธรรมดา
ธรรมดาค่ะ กินข้าวไปละพ่อ
กินแล้วกินแล้ว
ครับ
ค่ะ
เขาแล้ว
อันบานี่ งวดนี้นี่ อัน สิไปเซา หม่องมันอยู่ให้บ่ล่ะพ่อสิแต่งเสื้อผ้าแต่งกระเป๋าให้บ่งวดนี้
มันก็หลักงวดมันก็มาเดินมาหางวดแล้วเนาะแต่ว่าเปียวมันไปชิงแชมป์เยอะละมื้ออื่น
โอ้ เอาดีๆแล้วพอ
เอาดีๆสั่งสอนในเด้อพ่อบาดนี้
ฟิตซ้อมร่างกายไว้
ค่ะ
ครับ
ก็บอกหมดอยู่ดอกว่าสุจะลึก ห้ามไปนอนเริ่มตื่นเด้อก็เว้าคือบอกมันคือเก่าแหละอบรม
2 ทุ่มครึ่งเท่านั้นเด้อ
เอาก่อนอื่นก็ขอสวัสดี FC เนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ ยายเจริญศิลป์ก็มิดเสียงโดนอยู่
ค่ะ
FC ก็ขึ้นฮอดก็ขึ้นถึงเนาะ
ครับผม
คิดฮอดพ่อคิดฮอดจนว่า น้ำเชี่ย อยากเห็นภาพบรรยากาศอัดทั้งรถเด้ค่ะแล่นจัดให้เพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยก็มาแต่ตลาดพอดีค่ะ
ครับ
เอาโชคให้มันเด้อยินเสียงพ่อใหญ่เจริญศิลป์มื้ออื่นก็ได้
ค่ะ
เอาตัวประกบมันโลด
ค่ะ
ครับ ส่งไผไปละพองวดนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแต่ตอนบุละคำบุละ
โอ้ส่งไปแล้ว ครับผม
ส่งไปตั้งแต่ค่ำแล้ว
เช็คนี่เด้อพอ
ค่ะ
<laughs> โทรศัพท์ตามมันดูเด้อเออ
สู้ใจเสียหน้าเด้อให้ได้แชมป์ขึ้นมาเด้อ
เมียน
ไอ้
สนุก
ผิดเวลาบ่ได้เด้อพอ
เดี๋ยวเสียมขึ้นมา
เอาแซมขึ้นมาให้ได้ ผิดเวลาเป็นลาวใหม่เลย
80เด้อ
80 ครับผม
80
60
60
0
20
20
20
30 40นี่ล่ะ
ค่ะ
30 40ชุดเต็มครับผม
ชุดเต็มก็เก่าละ FC
ครับ
80 60เด้อตัวนั้น
80 60ครับ
20
20
89
เดี๋ยวพ่อ อีกบักหนึ่งเดี๋ยวพ่อเก้าบ่
89
89
69 29
69 29
ตัวเน้นเด้อเก้านี่
ครับผม
มันก็39 49ละ
39 49
3949
แต่ว่าก็ส่วนตัวพ่อใหญ่ก็มักศูนย์ละมื้ออื่น
พอมักศูนย์ศูนย์หยังพ่อ
ครับ
ศูนย์อยู่ใต้ละ
8 0อยู่ท้าย
โอ้
806ถ้าเก้าเดี๋ยวพอมีตัวไหนเนี่ย ที่เน้น
เก้ามันมี89 69 29 39 49นี่ละ
ว่าที่เน้นไหมพ่อไม่ว่าได้เน้น
ตัวนี้มัน89 69 29หลักเก้า
อ๋อครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
เน้นเกือบหมดเลยพ่อ เหลือตัวหนึ่งสี่เก้า <laughs> จงไว้
ก็มักส่วนตัวซื้อๆดอก
เอาเหมือนรถค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ก็ซื้อซ้ำกันหลาย FC
อ๋อ
ค่ะ
พอมาเก่าแล้วครับผม ครับมาเก่า
เก้า ก็เน้นไปซื้อๆดอกก็มักส่วนตัวพอไง
ครับ
พูดเสียงกบอยู่น้ำเพิ่น
เสียงกบ
เลือกสามตัวก็069ละ
อืม
กบกับเก่าแล้วบัด 06
นั่นเสียงกบ
069แล้วก็ ฝาก4ตัว8069เด้อ
โอ้80
อ้าวส่งไปเสี่ยงแซมเนาะ
8
8069บ่พ่อสี่ตัว
4ตัว
งาน
ปาดสิ่งแซมดิมันนี่อันนี้
ซิ่งแซมของแท้ดินี่
เออ คันเขาสี่ตัวนี่
รางวัลใหญ่ดินี่
โลกลืมบ่ลงดิเนี่ย
แม่นแล้ว
ก็ส่งเสี่ยงแซมเด้มืออื่นก็เลยให้จัด3ตัว4ตัว
ครับ
ถ้าแป้งให้ไปพ่อ
เอา จัดบอกมันจัดเอาอยู่
ครับ ห้ามนอนตื่นสายเด็ดขาด
กูห้ามนอนเริ่มตื่นเด้อ
ครับ
2 ทุ่มแล้วสู้ ขึ้นเวทีไปเวทีเลย
แม่นอยู่ว่าไปฮอดนั่น ไปฮอดเขาเจ้าลังออกจากห้องมันด้วยแนว มาอะไรเขาจะมาเลย
โอ
แนว้
ย
ครับ
เมียขึ้น3 ทุ่มครึ่ง บ่ไหวเด้จะดอก
โอ้ย เสียเลยแล้วเลขเขาออก สองทุ่มครึ่ง ครับ
กลับมาอบรมดีๆพ่อเอาขึ้นเด้อ
อบรม
อบรมดีดอกก้อนที่โชคไปก็ได้
พ่อจัก 8 งวดก่อน
ครับ
สิ่งซ้ำเนาะ
ค่ะ
เว้าน้อหัวมวนกันไปเนาะ FC เนาะ
ครับผม
ว้ยจังสี่ตัวมันเข่าพ่อ
เลขจังสิเขาสิหยัง
สมัยอยู่กรุงเทพ
ครับ0กับ9เด้อ
อย่าไป
ค่ะ
ครับผม
ซีเรียส
ครับ
มันเคยถือมันก็ถือคือเก่าแหละ FC
เนาะพ่อ
ครับ
ค่ะโอ้ย พี่น้อง
ไปใช้บ่รอดดอกเดียว0กับ9มืออื่น
ครับ จัดเต็มให้พร้อมเลข4ตัวพร้อมครับผม
ว่าครั้งแรกที่เคยให้
แมน ซิ่งแซม
ค่ะ สิ่งแซม
ห้ามให้ FC ผิดหวังเด้อสันดอก
โอ
ครับ
คัน FC ผิดหวังมืออื่นเลย
้
ซื้อได้ <laughs> ซื้อได้ยางมาเด้อละความสู้ยางก็น้ำสะพานแม่น้ำโขงมาลัดมาหนองคายเด้อ
พี่น้องเพิ่นบ่อยากเว้าเด้อเพิ่นบ่ได้อยู่เถียงนา
ครับ
เพิ่นย้านแม่มาบิดหู
บ่สะดวกวันไหนติ
เพิ่นไปอยู่เถียงนานี่ใส่เต็มที่ค่ะท่านผู้ชม
มันจะบอกยังไม่นำโค้งติ
ทางที่ดีก็คุ้นบนล่างนั่นล่ะนักล่างกันบนเด้อ
ครับผม
FC เด้อ
นัดล่างกันบน
นักกลางกันบน
เน้นล่าง
ต้องมีให้เห็นแม่บักศูนย์บักเก้าหมื่น
ครับผม
ค่ะ
อันบ่มีให้เห็น FC ก็บ่มีแนวซื้อน้ำปลาไข่ล่ะเนาะ
แมนอยู่ครับผม
แม่นอยู่พ่อโอ้ย อยากได้เก้างวดเนาะ
คือ ผิดหวังก็ให้
แมน
FC ผิดหวังก็เพิ่นยังคอมเมนต์อยู่ว่ามาแล้ว หัวใจหมู่บ้าน
<laughs> ขวัญใจเมื่อวาน <laughs> ครับ ว่าแล้วครับผม
โอ้ว่าหันนี่เขาคักเนาะพ่อ78
แมน โอ้เต็ม
ค่ะ
จังซั่นล่ะเก้ามาเสียน้ำเสีย
เต็มเนาะ ครับพ่อนอนหลับฝันดี
ค่ะพ่อขอบพระคุณพ่อหลายๆ
ฝากขอบคุณ FC นะเด้อเพิ่นให้ค่าน้ำชากาแฟค่ายาสูบไปไงก็เลย
โอ้เพิ่นขอบคุณทวนทั้งหลังเด้อค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อันเราให้โชคๆมันๆบื้นให้ได้หลายก็เก่าเด้อ
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
หนึ่งสลาเก้ามาเชียร์น้ำเชียัร์
คร บผมเอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อเจริญศิลป์นะครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มา อัดเทิงรถครับผมมื้อนี้0กับ9เด้อครับพี่น้อง0กับ9เป็นหลักหน่วยกลับแน่เนาะ
ค่ะกลับแน่ค่ะท่านผู้ชม
กลับนำ ครับเน้นล่างกันบนครับผม
ค่ะอย่าเอาแต่ตัวเน้นเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าเอาแต่ตัวเน้นค่ะ มื้อนี้อยาก เป็นเสียงแหบๆเทิงเมียค่ะมาแตะดำหน้าค่ะ
ครับ
น้ำเชี่ยกะ เห็นพี่น้อง FC เพิ่นคอมเมนต์เนาะเพิ่นอยากเห็น น้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียสัมผัสเพิ่น
ครับ
อยากเห็นบรรยากาศน้ำเชี่ยจัดให้ค่ะท่านผู้ชมบ่ต้อง
ครับผม
คิดมากเดี๋ยวน้ำเชี่ยจัดให้เนาะ
ครับ
ขอมาค่ะ
เอา80 60
ค่ะ
20 30 40ครับผม
ค่ะ
89 69 29 39 49ครับ
ค่ะ
เน้น80 60 20 30 89 69 29 39
ค่ะ
พ่อก็ให้3ตัวแล้วครับผม
069
069แล้วก็เลข4ตัวพร้อมครับพิเศษให้ครับพี่น้องเนาะ8069ครับ
ครั้งแรกเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพิ่นบ่เคยให้เกียรติที่เฒ่า
บอกว่าเคยหาจักเตีย
<laughs>
แสดงว่างวดนี้พิเศษแล้วครับผม
พี่น้องเอาน้ำเพิ่นในเด้อน้ำเสียสิเอาอยู่เพิ่นบ่เคยให้จักเที่ย
ครับ ครับ
เที่ยมันถูกเด้อค่ะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านบ่เห็นหน้าอัดเล่าแล้วก็บ่เห็นอัดกับพ่อเจริญศิลป์โดนน้ำเสียก็จัดให้พี่น้องขอมา
ครับ
ขอให้พี่น้องโชคดีทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ว่าหวยไทยหวยลาวพี่น้องก็ค่อยกดไลค์กดแชร์ให้น้ำเสียน้ำเสียขอบพระคุณทั้งเซียนทั้งFC ทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ